ทุกคนคะเดี๋ยวตรงนี้นะคะเหมียวเก็บเหมียวถักความยาวได้ตามที่ต้องการ ทีนี้จะเหลือแถวสุดท้ายนะคะ ทีนี้เนี่ยการที่เราถักเดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก่อนเนาะลืมอธิบายให้ฟังกำลังจะถักต่อนะคะของเหมียวใช้วิธีแบบนี้นะคะทุกคนอันนี้เอาเป็นของเราเลยเนาะเอาเป็นของเรานะคะแล้วแต่ความยาวใครชอบเท่าไหร่ก็อันนี้เอาเนาะสำหรับใครที่ถักเข้ารูปเหมือนเรานะคะ แบบนี้นะคะ อันดับแรกที่เหมียวถักก็คือเดี๋ยวจะให้ดูว่าเป็นตรงไหน ให้ดูตรงนี้นะคะ ให้แถวนี้ไม่ต้องไปสนใจมันนะคะ ให้เริ่มตรงนี้ ทุกคนเห็นเป็นตัว V ไหมคะที่เป็นตัว V แบบนี้เหมียวเอาของเหมียวตัวอย่างนะคะ แถวที่1เอาที่เป็นตัว V นะคะ ไม่ใช่ลายนี้นะ แถวที่1แถวที่2แถวที่3 3แถวตรงนี้เหมียวใช้โซ่2ตรงเนี้ยเนี่ยที่เป็นโซ่2ที่มันขั้นกันเนี่ยนะคะ ส่วนอันนี้ก็ถักปกติ แถวที่3นะคะอันนี้ก็ถักปกติ ทีนี้พอมาแถวถัดไปตรงนี้นี่ค่ะไอ้ที่เป็นตัว V ตรงเนี้ยตัว V ของแถวที่4เหมียวลดโซ่ให้เหลือโซ่1ลดโซ่ให้เหลือโซ่1แล้วไอ้ที่เป็นลายตัวเนี้ยไอ้ที่ว่า3หลักรวบเนี่ยก็คือเหมียวไม่ใส่โซ่เลย ถัก3หลักรวบปุ๊บเรามาลงหลักเลย ปกติมันจะมีโซ่1ขั้นใช่ไหมไม่ใส่เลย อันนี้คือการลดจำนวนเขาเรียกว่าอะไรทำให้มันเข้ารูปก็คือลดโซ่ออกไปนะคะที่ตรงเนี้ยที่ตัว V เนี่ยเหมียวลดโซ่1เหมียวใช้1แถว2แถว3แถว4แถว5แถว6แถว อันนี้ของเหมียวเองนะคะ6แถวนะเหมียวถักถึง6แถวนะคะ ส่วนพวกนี้คือเหมียวไม่ใส่โซ่ที่เป็นลายนี้ไม่ใส่โซ่ ทีเนี้ยพอคือ6แถวนะ พออันถัดไปตัวเนี้ยเหมียวไม่ใส่โซ่เลยค่ะเหมียวลงเป็นตัว V 1หลักโซ่3 1หลัก แล้วก็ขึ้นหลักเลยไม่มีไอ้นี่เลย ไม่มีโซ่เลยนะคะ ก็คือ1แถวแล้วก็ตามด้วย2แถวนะคะ ทุกคน ทีนี้พอแถวสุดท้ายตรงเนี้ยเหมียวก็จะถักลายนี้แหละ แต่ว่าเหมียวจะใส่เป็นรายละเอียดเล็กน้อย เดี๋ยวค่อยมาดูแถวสุดท้ายกันนี้เหมียวเทียบให้ดูนะคะ ก็จะประมาณนี้ เพราะฉะนั้นทุกคนอ่ะต้องไปลองนะคะ ลองถักแล้วก็ต้องลองสวมดูนะคะ ทุกคนคือเหมียวจะบอกว่าเหมียวสวมเป็นสิบๆรอบ เพราะว่าเราอยากให้มันเข้ารูปให้มันเข้ากับเรามากที่สุดนะคะจำนวนแถวอาจจะไม่เท่ากันไม่ตรงกันเนาะส่วนใครที่ไม่ได้ถักเข้ารูป คุณก็ถัก ตรงลงไปได้เลย อยากให้มันบานตรงไหน คุณก็แค่เพิ่มจำนวนโซ่ เพิ่มจำนวนโซ่ไอ้ที่เป็นตัว V นะคะ เพิ่มเป็นโซ่3หรือโซ่4ค่อยๆเพิ่มไป ค่อยๆเพิ่มไปทีละนิดทีหน่อยแล้วก็สวมดูบ่อยๆนะคะ ทุกคนให้มันโอเคที่สุด คนที่ถักแบบ ตรงลงไปแล้วก็บานนิดหน่อยอันนี้จะง่าย ไม่ต้องคำนวณอะไรเยอะแยะนะคะ แต่ว่าถ้าถักเข้ารูปมันต้อง ดูนิดนึงอะไรอย่างนี้เนาะให้มันเข้ากับ รูปทรงของเรานะคะ ทุกคนโอเคเนาะ ทีนี้เนี่ยคือเหมียวพอแค่นี้นะคะเหมียวจะจบแถวนะคะ ทุกคนก็คือเหมียวถักอันนี้คือแถวสุดท้าย นะคะ อันนี้ก็เชื่อมต่อตรงโซ่3ตรงนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวก็จะถักเป็นลายเดิมนี่แหละค่ะเลื่อนห่วงเข้ามา แต่เหมียวจะเพิ่ม รายละเอียดเล็กน้อยโซ่1 2 3ก็จะเป็น หลักที่2ปลด1แล้วก็ หลักที่3ปลด1แล้วก็ใส่โซ่1 2 3นะคะ แล้วก็ จิ้มไปตรงนี้ แล้วก็ถัก เป็น x ต่อไปทำเหมือนเดิมค่ะหลักที่1ปลด1หลักที่2ปลด1แล้วก็ หลักที่3ปลด1เอาเดี๋ยวนะคะทุกคนโทษทีนะคะ เหมียวลืมไป อันนี้เหมียวจะเก็บ พอเรารวบตรงนี้เสร็จแล้วก็ใส่โซ่1ขั้นจากนั้นก็ หลักที่1ปลด1หลักที่2ปลด1แล้วก็หลักที่3ปลด1รวบนะคะใส่โซ่1 2 2 3ทำติ่ง จิ้มในตรงหัวมันตรงเนี้ย 3-4 เส้นเนี่ยจิ้มมาเลย แล้วก็ถัก x รวบแล้วก็ใส่โซ่1ขั้น ทำเหมือนเดิมค่ะ หลักที่1ปลด1หลักที่2ปลด1หลักที่3ปลด1รวบนะคะใส่โซ่1 2 3ทำติ่งค่ะ แล้วก็รวบ นี่ จากนั้นก็พันหัวเข็มถักพอ1คอลงไปตรงกลางตรงนี้เหมือนเดิม1หลัก นี่ ตรงเนี้ยตรงที่เก็บริมอ่ะใครจะเก็บแบบไหนก็ได้หมดเลยนะคะแล้วแต่เราชอบนะคะทุกคน โอเค ต่อไปเหมือนเดิมค่ะตัว V ช่องถัดไปทำเหมือนเดิม3หลักรวบหลักที่1หลักที่2หลักที่3รวบโซ่1 2 3ทำติ่ง ใส่โซ่1ขั้น ต่อไปก็1 2แล้วก็3นะคะรวบโซ่1 2 3ค่ะทำติ่ง ใส่โซ่หนึ่งขั้น ต่อไปแล้วก็หลักที่1หลักที่2หลักที่3นะคะ รวบโซ่1 2 3ค่ะ ทำติ่ง เสร็จแล้วไม่ต้องมีโซ่ขั้นนะ แล้วก็มาถักพอหนึ่งข้อลงตรงกลางตรงถัดไปแบบนี้ เนี่ยค่ะ มันจะเป็นแบบนี้ มันจะเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนของใครที่ถักเป็นทรงตรงลงไปนะคะ ทรงบานนิดนึงเนี่ย ตรงเนี้ยทุกคน ถัก สามหลักรวบเนี่ย4อันก็ได้นะ4ลายในช่องเดียวกันถ้าของเหมียวเอาแค่3เพราะว่าของเหมียวมันเข้ารูปนะคะ ทุกคนถ้าเหมียวใส่สีปุ๊บมันจะบานออกไปค่ะ มันจะเป็นทรงบานเลยนะคะ ก็ทำเหมือนเดิมหลักที่1หลักที่2แล้วก็หลักที่3นะคะ รวบโซ่1 2 3ค่ะ ทำติ่งเหมือนเดิมถัก x โซ่1ขั้นนะคะ ต่อไปหลักที่1หลักที่2หลักที่3นะคะ รวบค่ะ โอ้ยล่วง แล้วก็ทำติ่ง1 2 3ค่ะ จิ้มตรงหัวตรงนี้ รวบใส่โซ่1ขั้น ต่อไปก็หลักที่1หลักที่2หลักที่3รวบทำติ่งค่ะ โซ่1 2 3นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็ถักพอ1คอ ลงตรงกลางตรงนี้เลย นี่ นะคะเดี๋ยวเก็บแบบนี้นะคะ เก็บง่ายๆแบบนี้ประมาณนี้นะคะ ถักวนไปได้เลยค่ะ ค่ะก็ในเมื่อถักเสร็จเราก็เชื่อมต่อตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ตัดไหมนะคะ โอเคค่ะ ตรงนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงช่วง ระบาย เก็บแบบง่ายๆแบบนี้นะคะทุกคน ค่ะเดี๋ยวเราจะมาเก็บช่วงคอกันนะคะทุกคน ตรงช่วงคอเราเริ่มจากตรงไหนก็ได้นะคะเดี๋ยวมันจะเริ่มจากตรงฝั่งด้านนี้นะคะ ตรงช่วงคอเนี่ยเราจะเก็บ เป็นถัก X รอบคอก่อนนะคะทุกคนถัก X ก่อนนะคะนี่ค่ะจะเห็นห่วงเนาะ เดี๋ยวจะลงห่วงละ 4x นะคะไปที่ห่วงแรกก่อน ห่วงละ 4x นะคะ อันนี้คือ x ที่1 x ที่2 x ที่3แล้วก็ x ที่4ห่วงละ 4x แล้วก็ไปห่วงถัดไปค่ะ x ที่1 x ที่2 x ที่3แล้วก็ x ที่4ห่วงถัดไปก็ x ที่1 x ที่2 x ที่3แล้วก็ x ที่4นี่ค่ะลงห่วงละ 4x นะคะถักวนไปได้เลยค่ะ ค่ะทุกคนพอเราถักมานะคะถักมาเรื่อยๆมันจะเป็นตรงที่ ตอนที่เราถักช่วงแรกนะคะมันก็เป็นลายปกติเนาะแต่พอเราถักมาตรงเนี้ยเนี่ยค่ะ ให้เราถักพอทำอย่างนี้เราจะเห็นเลยว่าเป็นห่วงแบบเนี้ยหนึ่งเนี่ยห่วงนี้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 อย่างเงี้ยแล้วมันจะมีพวก ที่เราถักไว้แต่ก่อนก็มีนะคะ เราจะลงช่องละ4ให้เราทำอย่างนี้นะคะ ถ้าสมมติว่ามันมีหลักลงอยู่แล้วก็ให้ลงฝั่งนี้2ฝั่งนี้2แบบนี้นะคะแล้วก็ลงไปในทางเดียวกันนะคนก็คือตรงที่เป็น ตรง เส้นแรกเส้นแรกไม่ใช่เส้นข้างล่างนะคะตรงที่เป็นเส้นแรกก็คือให้มันมาในทางเดียวกันที่เราถักวนมาอย่างนี้นะคะ ตรงนี้เหมียวก็จะลงไป2นี่ค่ะ จากนั้นก็ให้เราขยับนี่ค่ะขยับขาตรงที่เราถักครั้งที่แล้วอะ ขยับไปแล้วก็มาลงฝั่งนี้มันจะได้สมดุลกันเนาะ ลงไป2ค่ะ1 2นี่จะเป็นแบบนี้นะคะ ถัดไปก็เหมือนกันนี่ถ้าเราทำอย่างนี้เราจะเห็นห่วงเลยนี่ค่ะห่วงถัดไปจะเป็นห่วงนี้ ก็เหมือนเดิมค่ะลงฝั่งนี้ก่อน2 2x จากนั้นเราก็ขยับมาลงฝั่งด้านนี้ เข้าไปในช่องด้านนี้ ก็คือช่องเดียวกันนั่นแหละแต่คนละฝั่ง ลงไป 2x นี่มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ทำเหมือนเดิมนี่ให้เราขยับเงี้ยเราจะเห็นเลยนี่เห็นไหมนี่ห่วงถัดไปเป็นตัวนี้ ลงในช่อง 2x แล้วขยับมาฝั่งนี้ นะคะฝั่งนี้จิ้มลงไปเลย 2x นี่ โอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะคะถักวนไปได้เลยค่ะ ค่ะเราก็ถักมาจนจบแถวนะคะเชื่อมต่อได้เลย อันนี้เหมียวเชื่อมต่อเรียบร้อยจากนั้นก็ขึ้นโซ่1 2 3เราจะลงที่ช่องเดิมนะคะเป็นหลักที่2จะใส่โซ่2ค่ะทุกคนพันหัวเข็ม1 2ไปช่องที่ 4โทษทีนะคะ ไปลงช่องที่4เป็นพอ1คอหลักที่1แล้วก็หลักที่2ใส่โซ่2จากนั้นก็นับ1 2 3ไปช่องที่4ค่ะพอ1คอลง2หลัก ใส่โซ่2นะคะ ลงช่องที่4ค่ะ พอ1คอ2หลัก โซ่2แล้วก็ไปลงช่องที่4พอ1คอ2หลัก โซ่2ค่ะ ถักแบบนี้วนไปนะคะ จนจบแถวนะคะ เดี๋ยวมาเจอกัน นี่จะเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะก็ถักวนมานะคะ จนจบแถว อันนี้ถ้าตรงท้ายไม่พอดีก็เฉลี่ยเอานะคะทุกคน อันนี้เหมียวขึ้น2หลักก่อน ใส่โซ่2แล้วก็เชื่อมต่อตรงจุดเริ่มต้น ตรงโซ่3ตรงนี้ ค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ คือคุณเหมียวจะทำเป็นคอแบบปาดนิดนึงนะคะทุกคน คอกว้างนิดนึงนะคะ ถ้าใครอยากจะถักให้เก็บแคบกว่านี้นะคะ ก็สามารถลดจำนวนโซ่ลงก็ได้นะคะทุกคน ก็คือหมายถึงว่าลงพอ1คอ จะถักสลับก็ได้นะคะ อย่างเช่น เราถักพอ1คอในช่องนี้2หลักใส่โซ่1แล้วก็2หลักใส่โซ่1หรือใครจะลงในช่อง เนี่ยลงตามหลัก2หลัก แล้วก็ค่อยใส่โซ่1แล้วก็2หลักโซ่1ได้นะคะ ลองดูเนาะ จากนั้นนะคะก็ เดี๋ยวนะคะ เลื่อนห่วง นะคะ เลื่อนห่วงให้มันอยู่ในช่องตรงกลางตรงนี้ค่ะทุกคน ขึ้นโซ่1 2 3นะคะ ลงไปในช่องเดิมค่ะ ลงหลักที่2ลงหลักที่3ลงหลักที่4แล้วก็ x ไปในช่องถัดไป จากนั้นก็โซ่1 2 3ค่ะ ลงในช่องเดิมนะคะ หลักที่2หลักที่3แล้วก็หลักที่4 x ลงในช่องถัดไป นะคะ1 2 3นะคะ ลงหลักที่2ลงหลักที่3ลงหลักที่4 x ลงในช่องถัดไป 1 2 3ลงหลักที่2ลงหลักที่3ลงหลักที่4 x ลงในช่องถัดไป นี่ค่ะ ถักวนไปได้เลยค่ะ ค่ะเมื่อเราถักวนมาจนจบแถวนะคะก็เชื่อมต่อตรงจุดเริ่มต้นตรงนี้ได้เลย ล็อกไหมแล้วก็ตัดได้เลยนะคะ ตรงช่วงคอก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน นี่ค่ะ ตรงคอจะเป็นแบบนี้เก็บง่ายๆแต่ลายสวยดีนะคะ ช่วงคอก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนต่อไปเดี๋ยวเราจะมาเก็บเป็นช่วง ตรงแขนนะคะเก็บให้มันสวยงามนะคะตรงช่วงแขนก็ไม่ได้เล่นลายอะไรเยอะแยะเนาะเก็บให้มัน สวยงามเฉยๆนะคะทุกคน ค่ะเดี๋ยวจะมาเก็บตรงช่วงแขนกันนะคะทุกคนตรงแขนเนี่ยเหมียวเก็บง่ายๆนะคะ เหมียวเก็บง่ายๆก็คือเหมียวถัก X วนรอบรอบเดียวคือจบเลย นะคะแต่วันนี้ยังไม่เก็บไหมนะคะ วิธีถักก็ไม่มีอะไรนะคะแล้วก็ถักง่ายๆเลยเดี๋ยวเหมียวขอถักตรงที่ ตรงนี้ละกันเนาะ ที่มันจะโยงมาตรงส่วนที่เป็นลายสับปะรดนะคะ ง่ายๆเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะลงเข้าไปในช่องที่เป็นช่องแบบเนี้ย เหมียวจะลงช่องละ 3x นะคะ ล็อกไหมแล้วก็ถักเข้าไปเลยค่ะ 3x x ที่1 x ที่2แล้วก็ x ที่3ช่องถัดไปก็ 3x นะคะ เก็บไหมไปด้วย x ที่1 x ที่2 x ที่3ค่ะถัดไปก็ 3x ค่ะ x ที่1 x ที่2 x ที่3แล้วก็ 3x ไม่ต้องถักแน่นมากนะคะเอาพอดีพอดีเนาะ เพราะถ้าเราถักแน่นมากตรงใต้รักแร้เรามันจะ แน่นเกินไปนะคะทุกคน มันจะแคบ แล้วก็ช่องนี้เป็นช่องสุดท้ายนะคะ x ที่1 x ที่2แล้วก็ x ที่3นี่ค่ะ พอเราถักมาตรงเนี้ย มันจะเป็นตรง นี่ค่ะทุกคนจะเห็นตรงฝั่งเนี้ยที่เราเก็บคอไป แล้วเราจะเห็นห่วงนี่ค่ะนี่หนึ่งห่วงนี่เป็นห่วงนี้นะคะห่วงแบบเนี้ย เราจะถักมันจะมีห่วงตรงนี้มันจะมีเส้นที่1กับเส้นที่2เราจะลงในเส้นที่2ไม่ใช่เส้นนี้นะคะเราจะลงเส้นที่2แล้วเราจะเห็นนะคะว่าในห่วงเนี่ยมันจะมีสองฝั่งฝั่งนี้กับฝั่งนี้เหมียวจะลงฝั่งละ2นะคะเพราะตรงนี้ที่เราถักตั้งแต่แรกๆเราขึ้นลายไปมันจะลงในช่องนี้เลย ถัก x เลยนะคะ x ที่ 1 x ที่ 2 ก็คือลงห่วงละ 4x จากนั้นมาเราก็ข้ามมาฝั่งนี้ ตรงที่จิ้มตรงที่แจ้งให้ทราบแต่ตอนแรกๆนะคะ แล้วก็เป็น x ที่ 3 แล้วก็ x ที่ 4 นี่ค่ะ ห่วงละ 4x เพราะว่าเราจะต้องแบ่งฝั่งละ 2 เพราะมันมีตรงเนี้ยที่เราจิ้มไปก่อนหน้านู้นแล้วนะคะ เราก็จะลงห่วงถัดไป ก็ x ที่ 1 แล้วก็ x ที่ 2 ข้ามมาฝั่งนี้ค่ะ ให้เราเลื่อนตรงนี้ก็ได้ ก็จะเป็น x ที่ 3 แล้วก็ x ที่ 4 ห่วงถัดไป พอมาห่วงนี้เราเห็นว่ามันมีหลายขาเห็นไหมคะ เวลาเราถักมันจะมีนี่ เพราะฉะนั้นเหมียวจะลง 1 2 3 4 แทรกเอานะคะ ลงในช่องนี้ก่อน 1 x ที่ 1 มันจะได้ balance กันนะคะ x ที่ 2 จิ้มเข้าไปข้างในนี่เลยค่ะ หาวิธีลงเอานะคะ x ที่ 2 x ที่ 3 ก็จิ้มเข้าไปในนี้เพื่อให้มันถึงห่วง แล้วก็ x ที่ 4 ตรงด้านข้างฝั่งนี้เนี่ยค่ะ จิ้มเข้าไปเลย หาวิธีลงเอาค่ะ ให้มันครบ 4x ก็พอ นี่ครบแล้ว x ที่ 4 จากนั้นก็ช่องถัดไปก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ข้างละ 2 เหมือนเดิม x ที่ 1 x ที่ 2 ข้ามมาฝั่งนี้ x ที่ 3 x ที่ 4 นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนมันไม่ได้ยุ่งยากเนาะ ให้จำไว้แค่ว่าเราลงห่วงละ 4x นะคะ หาวิธีลงหรือทำตามที่เหมียวก็ได้ ที่เหมียวบอกก็ได้นะคะ จากนั้นก็ถักวนไปได้เลยค่ะ ค่ะทุกคนพอเราถักวนมานะคะ เราจะเห็นว่ามันจะเป็นห่วงตรงใต้รักแร้ตรงเนี้ย ทีนี้ตรงห่วงใต้รักแร้ตรงนี้นะคะ เหมียวจะถักลงไปทั้งหมด 3x ถักเข้าไปเลยค่ะ 1 2 3 ถักเข้าไป 3x แล้วก็มันจะมีตรงเนี้ย ระหว่างห่วงถัดไปมันจะมีหลักตรงเนี้ยลงไปเลย 1 มันจะถักแบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงเนี้ยก็ลงเข้าไปเลยค่ะ 3x ไม่ต้องถักแน่นนะคะ เอาพอดีพอดีนะคะ เดี๋ยวแตกแล้วมันจะแคบไป แล้วก็ตรงเนี้ยค่ะ ตรงหลักตรงเนี้ย ลงไป 1 นี่ก็ลงไป 3ระหว่างหลักตรงนี้ก็ลงไป 1 นี่ค่ะ จากนั้นก็ถักวนไปจนจบแถวได้เลยนะคะ ค่ะนี่ก็ถักเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ถักซีลุ้นห่วงได้เลยนะคะ เดี๋ยวถักแค่รอบเดียวพอนะคะทุกคนถักให้มันสวยงามเพราะว่ามันอยู่ด้านใน มันก็ไม่ได้แบบอะไรมากมายเนาะเนี่ยค่ะ เพราะว่าอันนี้มันก็จะปิดตัวเสื้อก็จะปิดทับลงนี้อยู่แล้วนะคะเพราะว่าถ้าเก็บไปอีกเนี่ยกลัวว่ามันจะแคบเข้าไปนะคะ โอเคค่ะทุกคนอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยตรงช่วงคอสวยมากตัวนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะตรงนี้นะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะคะทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ